ต้องบอกเลยนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ท่านก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะกรณีที่มีการยื่นขอเงินคืนค่าประกันไฟฟ้าคืน ต้องบอกเลยนะคะว่ามีการเริ่มเปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันแรกนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าข่าวกระแสเนี่ย เรื่องเงินขอคืนค่าประกันเนี่ยโอ้มาแรงจริงๆจากบางคนได้คืนไม่ได้คืนบางโอ้ผู้ชมวุ่นวายจริงๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยเข้าใจผิดพูดต่อๆกันไปข่าวเนี่ยก็บิดเบือนลบเลือนไปหมดเลยอะเป็นยังไงมาดูกันค่ะผู้ชมคะนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ท่านก็ได้มีการตอบเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะว่า เรื่องนี้เนี่ยคนที่จะได้เงินคืนนั่นก็คือต้องบอกเลยนะว่าเขาต้องมีการสอบถามความเป็นจริงก่อนข้อเท็จจริงว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง และสุดท้ายค่ะก็ต้องยืนยันเลยนะคะว่านโยบายครั้งนี้เป็นนโยบายของกระทรวงพลังงาน ที่ต้องการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งในส่วนของเงินค่าประกันไฟฟ้านั้นเนี่ยมันจะอยู่กับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะคุณผู้ชม มันจะอยู่กับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นั่นเอง แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงและกฟน.นะคะ โดยในข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีการเปลี่ยนเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะ คือจากเดิมเนี่ยจะไม่มีการเกี่ยวข้องกับการรับเงินคืนประกัน เพราะมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นของการไฟฟ้าทั้งสองแห่งอยู่แล้ว ฟังให้ดีๆค่ะคุณผู้ชม จะไม่มีการเกี่ยวข้องกับการรับเงินคืนใด ๆ เพราะมิเตอร์ที่คุณใช้มันเป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้าทั้งสองแห่งอยู่แล้ว นั่นก็คือเป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมิเตอร์ของการไฟฟ้านครหลวง ฟังดีๆนะคะ นายสนธิรัตน์นะคะก็ยังได้กล่าวต่อค่ะว่า แต่ถ้าหากผู้ใช้ไฟฟ้าใดทำมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายไอ้มิเตอร์ของไฟฟ้าที่อยู่บ้านคุณแต่ละอันแต่ละอันนั่นแหละ บุคคลใด บ้านใดประชาชนท่านใด ที่ทำให้มิเตอร์ไฟฟ้าเสียหาย อันเกิดจากการใช้งานของตนเอง เช่น มันแตก หรือใช้ไฟฟ้าเนี่ยเกิน ก็ต้องรับผิดชอบ หรือซ่อมแซม หรือต้องเปลี่ยนมิเตอร์ ไม่ว่าจะมีการเงินไม่ว่าจะมีเงินประกัน หรือไม่มีเงินประกันก็ตามนะต้องบอกเลย ส่วนมิเตอร์ไฟฟ้าที่มีอายุการใช้งานมากๆมากๆเลยคุณผู้ชม หรือแบบมันเสื่อมสภาพคุณใช้งานมา10 ปี 20 ปีที่มันเสื่อมสภาพแบบมันหมุนไม่ได้แล้วสนิมมันขึ้นอะไรประมาณนี้คือมันเกิดของมันเอง โดยที่เราไม่ได้ไปแตะต้องหรือไม่ได้ทำมันตกมันแตกไม่ได้เอาอะไรไปทุบไม่ได้มีอะไรไปทำอะไรมันเลยเนี่ย มันเกิดจากธรรมชาติของคุณล้วนๆเลยอย่างเงี้ย แล้วมันเสียหายอันเนี้ย ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องรับผิดชอบทางไฟฟ้าเขาจะเป็นคนรับผิดชอบให้คุณเอง ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นถือว่าเป็นเงื่อนไขเดิมโดยขอให้ยืนยันเลยนะคะว่าโดยยืนยันเลยว่าประชาชนจะไม่มีการเสียสิทธิ์จากเดิมที่มีการไม่เกี่ยวข้องกับการไปขอรับเงินประกันใช้ไฟฟ้าคืนเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าประชาชนเนี่ยอย่าตื่นตระหนก อย่าตื่นตระหนกค่ะบางคนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายที่กระทรวงพลังงานเนี่ยให้ไป นะต้องบอกเลยว่าหน่วยงานด้านพลังงานเขาต้องการช่วยเหลือประชาชนจริงๆผู้ชม คนที่เขาลำบากจริงๆมันเป็นยังไงอะมาฟังดิฉันค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าอย่างนี้ ฟังให้ดีๆบางคน พูดปากต่อปาก ในเรื่องของการรับเงินคืนไฟฟ้าอันนี้ที่ได้ยินมานะ บางคนค่ะพอได้ยินมาว่ากระทรวงพลังงานจะมีการคืนเงินค่าไฟฟ้าอะได้ยินแค่นี้ไปไกลและความคิดของบางคนพูดปากต่อปากให้ชาวบ้านกันได้ยิน เนี่ย มีเรื่องของไวรัสโควิด -19 มานะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยไอเนี่ยจะให้เงินคืนมันเป็นยังไงแบบไหนมาพูดให้ฟังสิแหมพูดกันไปแบบเรเนระนาดแบบข่าวนี่บิดเบือนกันไปเลยแห่กันไปสการไฟฟ้าแห่กันไปขอเงินคืนเนี่ยเดือนนึงเมื่อกี้ฉันจ่ายไปฉันไม่ขอเงินคืนได้ไหมมันอยู่ในช่วงของไวรัสพอดี มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณผู้ชมคะ ในการที่คุณจะไปขอเงินรับประกันค่าไฟฟ้าคืนนั้นมันมีที่ไปที่มา ฟังให้ดีๆฟังให้ดีๆค่ะคุณผู้ชมการที่คุณจะไปนั้นหนึ่งที่เขามีนโยบายตรงนี้มานโยบายของเขานั่นก็คือ เช่นมิเตอร์ที่คุณใช้อยู่บ้านเลขที่นั้นๆมิเตอร์ที่คุณใช้ปัจจุบัน บ้านคุณมีทั้งหมด3หลังอ่ะบ้านหลังแรกก่อนค่ะ มันพังอย่างเช่นคุณไปทำมันแตก คุณทำมันตกลงมา คุณเอาอะไรไปทุบมันคุณทำให้มันเสียหายเนื่องจากที่เป็นมือของคุณเอง มันเป็นอุบัติเหตุของคุณเอง อันเนี้ยคุณต้องชำระเองแล้วจ่ายค่ามิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดคุณต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดเลย นะ แต่อีกกรณีหนึ่งที่เป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานที่เขาให้คุณมานั่นก็คือ หนึ่ง ถ้ามันเสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพคืออะไรเสื่อมสภาพอย่างเช่นมันไม่หมุนบ้างมันใช้งานมานานมากๆจนมันเสื่อมสภาพมันไม่สามารถจะหมุนได้มันฝืดมันเคือง หรือมันเกิดจากอะไรก็ช่างที่มันเสื่อมสภาพหรือมันเกิดจากภัยธรรมชาติที่แบบมันเสียหายเองโดยที่เราไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปจับมันเลยไม่ได้ไปทำอะไรของมันเลยไม่ได้ทำให้ความเกิดความเสียหายใดทั้งสิ้นแต่มันเกิดจากธรรมชาติภัยธรรมชาติล้วนๆหรือเกิดจากการเสื่อมสภาพของมันเองอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณไม่เสียสิทธิ์แน่นอนคุณไม่เสียสิทธิ์แน่นอนคุณไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะเพราะทางนั้นเขาเป็นคนรับผิดชอบให้คุณเองทั้งหมดเลย นะคะคุณต้องเข้าใจดีๆแล้วคุณอย่าตื่นตระหนกของเรื่องนี้เป็นเด็ดขาดคุณต้องทำความเข้าใจดีๆต้องฟังให้ละเอียด บางคนพูดบอกอุ้ยค่าไฟฟ้าฉันถึงจ่ายไปฉันได้เงินคืนเนี่ย ได้ยินมาหลายคนผู้ชมแหมบิดเบือนกันไปซะเต็มที่เลยไม่รู้ว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงไม่รู้ว่าข่าวไหนเป็นข่าวปลอมบิดเบือนกันไปหมดพูดปากต่อปากบางคนพูดเต็มพอคนที่สองพูดต่อแหมคำพูดบางคำหายคนที่สามพูดต่อแหมบางคำหายอีกแล้วเป็นยังไงนะฟังดีๆเลยรัฐบาลเขาช่วยในยามเพราะที่คุณลำบากจริงๆเขาช่วยในสถานการณ์ที่คุณลำบากเพราะหน้าเศรษฐกิจตอนนี้มันลำบากเพราะบางคนเขาไม่ได้ทำงานบางคนเขาหยุดงานค่ะในช่วงของไวรัสโควิด -19 มันเป็นการแพ้เชื้อกระจายต่างๆเขาเลยช่วยตรงจุดนี้ของคุณ บางคนไม่ทำงานอ่ะเผื่อมันพังมาคุณจะเอาเงินที่ไหนไปซ่อมก็ไม่มีอ่ะ เขาช่วยตรงนี้เขาช่วยได้ คุณต้องฟังดีๆคุณมีเงินอ่ะคุณซ่อมเองคุณอยากจ่ายไหมล่ะถ้ามันเกิดจากภัยธรรมชาติของคุณเองคุณก็ไม่อยากจ่ายอ่ะ นะ นี่แหละ